สิ้นสุดการรอคอยในที่สุดก็มาแล้วจ้า สติกเกอร์ลาย Maser Gamer ที่จะมาพร้อมความเกรียนเต็มพิกัดสไตล์ Maser อย่าลืมมาจับจองเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ เพียงแค่คลิกลิงก์ใต้คลิป เท่านั้นท่านก็จะได้สติกเกอร์ลายที่หล่อน่ารักและเกรียนที่สุดใน สาม โลก ไหนขอขอดูหน่อยซิว่าท่าฆ่ามันเป็นยังไง โอ้ยเฮ้ยโอ้โห
One, two, three, four. Okay.
เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม Maser Gamer คนเดิมครับผม แล้วตอนนี้นะฮะมีฆาตกรตัวใหม่มา The Doctor จริงๆ มันก็มาหลายวันแล้วแหละ แต่ว่าผมเพิ่งมาเล่นนะฮะ ผมเพิ่งมาเล่นเพราะว่าอะไร เพราะว่าผมไม่มีตังค์ใน PayPal ผมเลยไม่ได้ซื้อมาเล่นสักที ก็ตอนนี้มีตังค์ใน PayPal ปุ๊บซื้อมาเล่นปั๊บเลย ผมอยากรู้เหมือนกันว่าฆาตกร The Doctor เนี่ยมันจะโหดแค่ไหนกันเชียว ถ้าเกิดผมได้จับแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าความสามารถของผมเนี่ยผมสามารถฆ่าได้หมดแน่นอน แล้วจะว่าไปคนมันหายไปไหนหมดวะเนี่ย เฮ้ย เข้ามาเจอกันหน่อย เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ไปเลยฮะ เอาโมลิของมันไป โมลิสีแดงเลย ผมอยากรู้มากๆว่าถ้าเกิดผมเอาโมลิสีแดงไปเนี่ย ท่าการฆ่าเนี่ยมันจะเป็นยังไง ผมอยากรู้ฆาตกรตัวใหม่มันจะฆ่าด้วยท่าทางยังไง เอาละครับ ตอนนี้เราก็รอ Survivor เข้ามาในห้องก่อนนะครับผม เรากดพร้อมไปเลย เอาเว้ย เอาเว้ย มีเหยื่อหลงเข้ามาแล้วเว้ย จะได้ฆ่าคนแล้วเว้ย มีเหยื่อหลงเข้ามาแล้วเร็วๆ อย่าฆ่าคนแล้วเนี่ย ดูจากหัวนะฮะเขามีแต่หัวแบบไฟขึ้น อันนี้หัวสายฟ้าขึ้น The Doctor นะ เห็นเขาบอกว่าตัวนี้เป็นหมอฟันนะฮะ ที่หน้าเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นที่ถ่างถ่างฟันอะแล้วก็ถ่างตาด้วย มีคนอย่างนี้อยู่ใกล้ๆนะแบบหลอนเลยเนี่ย ได้เวลาแล้ว พี่เอาโมลิมาถวายให้น้องด้วยนะจ๊ะ คือผมไม่รู้นะฮะว่าตอนนี้ผู้เล่น Dead by เนี่ยฝีมือเขาระดับไหนกันแล้ว คือผมเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้เล่นนานเท่าไหร่ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าฝีมือระดับตำนานอย่างผมเนี่ย ผมจะสามารถฆ่าพวกเขาได้หมดทุกคนหรือเปล่า อย่างนี้มันต้องทดสอบครับผม มันต้อง test นะฮะ คือผมยังไม่รู้เลยนะว่า skill อะไรมันใช้ยังไง <laughs> นะ skill ติดตัวของมันอ่ะ อันนี้เป็นตาแรกที่ผมเล่นเลยนะฮะ เป็นตาแรกที่ผมเล่นคือผมเก็บแต้มมาแล้วแล้วก็มาอัพมาอัพไอตัวนี้แล้วก็ได้โมลิมาแล้วเอามาใช้เลยนะฮะ ยังไม่รู้เลยว่าเล่นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราจะเล่นแบบว่าสดๆร้อนๆกันเลยดีกว่า เฮ้ยผมเพิ่งเห็นว่าข้างล่างนี่มันมีแถบให้โหลดแล้วเหรอ เมื่อก่อนนี่เล่นมาไม่มีแถบโหลดบอกเลยนะ โอเคครับด่านฟาร์มเหรอ โอ้โหด่านนี้ เอาเอาเอาตรงๆก็น่าจะไม่ยากเท่าไหร่หรอกมั้ง มา ไหนขอดูซิว่ามันใช้ยังไง อ๋อคลิกขวาค้างเอาไว้เหรอ อ๋อแล้วคลิกซ้ายเป็นการปล่อยออกไปนะฮะ คลิกขวาเป็นเป็นการชาร์จไว้รอบๆตัว โอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นที่สูงก่อนนะฮะ ขึ้นพื้นที่ high ground ครับผม มีไหม เอ๊อยู่ไหนครับทุกคน อ๋อเจอแล้วฮะจังหวะนี้ ปล่อยสายฟ้าไปเลยครับผมในสุดเราก็เจอสักที นี่ไปไหนแล้วเอ่ยเมื่อกี้ สายฟ้าเมื่อกี้ นี่ไง อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนผมจะ เห็นทางนี้นะฮะ มา อะไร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  ปล่อยสายฟ้าไป นี่ไงครับผม เรียบร้อยปล่อยสายฟ้าไปเจอพลังสายฟ้าในตำนาน คิดว่าเห็นเปล่า คิดว่าเห็นเปล่า นี่ไง มาไล่เลยดีกว่า หัวไปทีหนึ่งหัวไปทีหนึ่ง นี่ไงมาเด้มาเด้ มาเด้ อ้าวอ้าวโลกปะเนี่ยโลกปะเนี่ยโลกปะเนี่ย นี่ไงเรียบร้อยไปอีกตัวหนึ่งโลกปะเนี่ย ไหนขอขอดูหน่อยสิว่าท่าฆ่ามันเป็นยังไง โอ้ย โอ้โห โอ้โห หน้าสั่นเลยอะ ไหนโอ้โหควันขึ้นหน้า โอ้โห อะไรจะโหดอะไรเบอร์นั้น เราหาต่อเลยดีกว่าครับผม เอ๊ะเมื่อกี้ล่าสุดเขาอยู่แถวๆนี้นะ เขาไปไหนแล้วนะ นี่ครับเราสามารถกดคลิกขวาเพื่อมีสายฟ้ารอบๆตัวนะฮะวิ่งไล่ได้ อ๋อ ผมว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้ไม่ได้อยู่ครับผม เราเดินมาฟังเสียงก็พอนะฮะ อ่าโอเคผมเจอละ ไปไหนแล้วจ้านี่ไงจ้าเจอแล้วจ้า Hello it's me โดนปะเนี่ย โดนป่ะโดนป่ะ เฮ้ยนี่มันเป็นงานเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย หน้าโดนแล้วโดนแล้วมาผมไล่เลยแล้วกันผมไล่เลยแล้วกันผมจะไม่ปล่อยให้รอนานรอนานและลานรอ เฮ้ยไปไหนแล้วโอ้โหคนนี้เล่นแมสเป็นด้วยเฮ้ยเอาว่ะเขาจะมาจู้กับผมมาเฮ้ยคุณผู้ชมฮะเอาว่ะเอามาครับผมหน้า คนมันโลกครับผม ยังไงเอ่ยไปไหนแล้วจ๊ะเอาหวัดดีจ้ายังไงจ้าคนสวยอันน่าโลกโลกครับผมเอาดิ ไหนอยากรู้ว่าจะจู้เก่งสักแค่ไหนกันเชียวนะฮะ ไม่ไปไหนแล้วอะ โอเคฮะผมเจอละ ไอ้ไงจูเก่งเหรอจูเก่งเหรอ เอาครับผมจังหวะนี้ ไปไหนแล้วครับผม อ่าไม่รู้อ๋อมีการวิ่งย้อนสอนไหมเฮ้ยน่าสเต็ปคนนี้เขาไม่ธรรมดาไหมคุณผู้ชมฮะเอาละ Smoker ใช่ไหมอยากรู้จริงๆเลยว่าจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียว โอเคฮะล่าสุดผมเห็นอยู่แถวนี้นั่นไงผมเจอตัวละผมเจอตัวแล้วฮะ โอเคเขาวิ่งพยายามวิ่งเข้าเมสนะฮะ อ่ะอันแน่ โอเคโอ้โหคนนี้เขาเป็นงานไว้เฮ้ย step เขาใช้ได้เลยฮะ นอ เขาถือว่าเล่น Maze เป็นนะฮะเอาสิเอาสิมาดิได้เรื่อยๆนะ ได้เรื่อยๆนะเอาดิมาดิ โอ้โหใช้ไม้เปลืองมากฮะคนนี้ใช้ไม้เปลืองมากอย่างนี้เพื่อนลำบากนะบอกไว้ก่อน เอาดิ อ๋อวิ่งฉีกไปทางนู้นเหรอ โอ้โห step นี้ใช้ได้อยู่ฮะ นี่ผมหาตัวเขาไม่เจอเนี่ยชิบหายละหลอนเอง เล่นเองหลอนเองอะ โซนนี้โอเคผมเห็นละอยู่โซนตรงนู้นนะครับผมเอาละได้เวลาไล่แล้วจ้าจังหวะนี้โอเคเจอละ นี่ไงเจอตัวละคนนี้นี่เองสโมก โดนปะเนี่ยโดนปะเนี่ย นี่ไงกำลังไล่อยู่ครับจังหวะนี้พลังสายฟ้าในตำนานหมายหมดเลยฮะตอนนี้ โอเค อันนอมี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 วิ่งสวนกระแสไว้เฮ้ยมีวิ่งสวนกระแสไว้เฮ้ยนี่ step เขาดีใช่ไหม step ดีใช่ไหมนี่ต้องเจอกันหน่อยอ่ะนี่ไงผมรู้รู้ step เราอ่ะนะ คนนี้ถือว่าจูเก่งนะแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับผมเนี่ยยังยังห่างไกลอีกหลายขั้นนะครับผมมานี่มาให้พี่ช็อตสิไอ้น้องมาให้พี่ช็อตหน่อยนี่ไงโอ้โหผิวยิ่งดำๆอยู่แล้วไหนโอ้โห ควันขึ้นหน้าควันขึ้นตากันเลยทีเดียวเรียบร้อยจากตัวที่สองนะจ๊ะ มา น่าจะอยู่ทางโซนนู้นนะฮะ มีความเป็นไปได้สูงมากขอพังเครื่องหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวมันจะมีคนมาซ่อมต่อนะฮะ อยู่ไหนจ๊ะ มีความเป็นไปได้สูงนะฮะว่าจะอยู่ตรงโซนแถวๆนี้โอเค พังเครื่องต่อ เจอนักพังเครื่องในตำนาน อีกสองคนนี้แบบเนียนเนียนกลิกเลยอะ เล่นแบบว่าค่อนข้าง safe นะฮะน่าจะอยู่ตรงโซนนี้นะฮะถ้าเกิดโซนฝั่งนู้นไม่ได้อยู่โอเคเจอตัวแล้วครับผม ได้อยู่แถวๆนี้แหละฮะ ได้อยู่แถวๆนี้แหละฮะ ไปไหนแล้วจ๊ะ อยู่ในนี้ป่าวะ นี่ไงโอ้ทำมาเป็นเนียนทำมาเป็นเนียนอยู่ในตู้ผมว่าแล้วไงนะ มันไม่เนียนเท่าไหร่อ่ะบอกตรง บอกตรงเลย โอเคผมจะแขวนเพื่อล่อนะฮะ ผมจะแขวนไว้เพื่อล่อให้เพื่อนมาช่วยนั่นเองจากนั้นเราจะฆ่าสี่แบบว่าคูลๆไปเท่ๆไป นี่ รอให้เพื่อนมาช่วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราพังเครื่องตรงนี้ด้วยนะครับผม กระทืบกระทืบเครื่องนี่ เอาให้แหกเอาให้แหกซะแหลกขาด นี่ไงอ่าถ้าเขาไม่เฝ้าอย่างนี้เขาไม่ช่วยเพื่อนอย่างนี้ผมก็น่าจะไล่ฆ่าได้สบายๆนะฮะ เหมือนเขาจะไม่ช่วยว่ะเฮ้ย เหมือนคนนี้เขาจะไม่ช่วยเพื่อนนะเหมือนเพื่อนเขาดิ้นแล้ว น่าจะหาหลุมนะครับผม ออกมาสิจ้าคนสวย เราไม่มี perk Whisper นะฮะ เราเลยไม่ไม่รู้ว่าเขาอยู่โซนไหนใน map นี่ผมไม่ได้เฝ้านะ นี่ผมไล่หาเลย โอเค เดี๋ยวเรามาหากันดีกว่าว่า คนสุดท้ายนี่เขาอยู่ตรงไหนกันเอ่ย หลุมน่าจะเปิดแล้วตอนนี้ โอเค ถ้าหลุมเปิดนี่เขาน่าจะ นี่ไงผมเจอแล้วฮะ โอเค เจอจนได้ ในที่สุดตาพิเศษก็เห็นแล้วนะจ๊ะ โอเค จะไปไหนจ้าคนสวย นะ ขออีกทีเดียวให้มันเสียวไปข้างใน <laughs> แน่แน่แน่เขาพยายามเล่นท่าไว้เฮ้ย เขาเล่นเป็นนะเนี่ยคนนี้ แล้วยังไงครับ เพื่อนใช้อะไรหมดแล้วปะเนี่ย ฮัลโหล no โอ้ยวิ่งไล่ วิ่งไล่ ว่ายังไงจ้าคนสวย ว่ายังไงจ้า จะไปไหนล่ะจ้า <laughs> เนี่ย พวกเราต้องหยอกกับศพหน่อย หยอกกับศพหน่อย ปล่อยพลังสายฟ้าใส่ ปล่อยพลังสายฟ้าใส่ ข้าคือปิกาจูรู้จักไหม ข้าคือปิกาจู <laughs> ไปไหน จะไปไหน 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 คานหนี มีคานหนี เขามีพยายามที่แบบว่าพยายามที่จะคานหนี โอเค ลาก่อนนะจ๊ะที่รัก แล้วเจอกันใหม่นะ ลาก่อน <laughs> เรียบร้อย ตามคอเด็ดไปติดๆเลยนะจ๊ะ หน้าไหม้ไปเด็คิวสี่ไป <laughs> เรียบร้อยโรงแรมจีน <laughs> ชัยชนะอันอำมหิต รู้สึกว่าฆาตกรตัวใหม่นี่ ยิ่งเล่นยิ่งโรคจิตนะครับผม แต่ถ้าถามถ้าให้คะแนนผมนะฮะ ความโหดเต็มสิบเนี่ย ผมให้สัก ห้าจุดห้า แล้วกัน ผมคิดว่ามันยังไม่สุดเท่าไหร่นะฮะ ถ้าเทียบกับ The Nurse หรือว่าตัวอื่นเนี่ยผมว่า The Nurse เนี่ยเต็มสิบผมให้ไป เก้าจุดห้า เลย แต่ตัวเนี่ยผมคิดผมคิดว่ามันยังไม่เท่าไหร่ฮะ ยังไม่โดนใจคนที่ชอบเล่นฆาตกรอย่างผมนะฮะ โอเคครับผม ส่วนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผม อยากให้พี่เจเล่นเกมอะไรต่อไป คอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า วู้ฮู้